8 เคล็ดลับนอนหลับให้สบาย มีหลายคนนะครับที่มีปัญหากับการนอนหลับนะครับ เพราะหลายคนเนี่ยโอ้กว่าเข้านอนนี่ หลับยากหลับเย็นจริงๆ เห็นแล้วก็คิดอิจฉาคนที่พอหัวถึงหมอนปั๊บก็หลับไปเลยทันที การนอนหลับนั้นเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุด แต่ว่าจะนอนยังไงให้หลับได้สบาย เรามีวิธี 8 วิธีที่จะช่วยให้นอนหลับได้สบายๆมาแนะนำดังนี้นะครับ ข้อแรกก็คือ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอทุกวันอย่างน้อยวันละ30 นาที เพื่อลดความตึงเครียดทางร่างกายและจิตใจ ข้อ 2 นะครับ จัดกิจกรรมผ่อนคลายเป็นประจำช่วง 1-2 ชั่วโมงก่อนนอน เช่น อาบน้ำอุ่น อ่านหนังสือ หรือการฟังเพลงก็ได้นะครับ เคล็ดลับข้อที่ 3 ก็คือ เข้านอนและก็ตื่นนอนให้ตรงเวลาทุกๆวันเพื่อสร้าง ให้เป็นกิจวัตรประจำวันเป็นนิสัยเลยนะครับ เคล็ดลับข้อที่ 4 ก็คือจัดสภาพห้องนอนที่จะช่วยให้นอนหลับได้สบาย ซึ่งควรจะเป็นห้องที่มืด เงียบสงบ และมีอากาศถ่ายเทได้สะดวก รวมทั้งปิดอุปกรณ์หรือเครื่องมือสื่อสารต่างๆ ที่รบกวนการนอนหลับซะ จะได้นอนหลับได้สนิท เคล็ดลับข้อที่ 5 เมื่อเข้านอนนาน 15-30 นาทีแล้วยังไม่หลับ ก็ให้ลุกขึ้นจากที่นอน แล้วทำกิจกรรมที่ช่วยให้ความเพลิดเพลิน เช่นการฟังเพลงหรืออ่านหนังสือ และกลับมานอนใหม่เมื่อรู้สึกง่วงเท่านั้นนะครับ ดูนะครับว่า 15-30 นาทีถ้ายังไม่หลับ ลุกขึ้นมาก่อน เพราะถ้าฝืนคุณก็จะนอนไม่หลับเลย ข้อที่ 6 ควรใช้ที่นอนสำหรับการนอนหลับ ไม่ใช่การนอนเล่นหรือทำกิจกรรมอย่างอื่นบนที่นอน ข้อ 7 ก็คือการลุกจากที่นอนทันทีเมื่อตื่น การสัมผัสแสงแดดอ่อนๆ ยามเช้า และออกกำลังกายเบาๆหลังตื่นนอน จะช่วยให้สมองและร่างกายตื่นตัว และก็พร้อมรับวันใหม่ที่สดชื่น และข้อสุดท้ายข้อที่ 8 ครับ ไม่ใช้เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของคาเฟอีน ชา กาแฟ หลังเที่ยงวัน และไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ เพราะเครื่องดื่มเหล่านี้จะมีผลต่อระบบประสาทและรบกวนการนอนหลับได้ นั่นก็คือครับ 8 เคล็ดลับในการนอนหลับให้สบายๆ ขอบคุณเครดิตข้อมูลจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล